สวัสดีค่ะคะฉิ่นคือใครมาจากไหนวันนี้เรามาทำความรู้จักกันค่ะ ชื่อกลุ่มชาติพันธุ์ คะฉิ่น ชื่อเรียกตนเอง คะฉิ่น จิงเผาะ ชื่อที่ผู้อื่นเรียก คะฉิ่น ตระกูลภาษา จีน ทิเบต ตระกูลภาษาย่อย ทิเบตพม่า ภาษาพูด จิงเผาะ ภาษาเขียน อักษรโรมัน คะฉิ่นมีถิ่นฐานดั้งเดิมในแถบทิเบตหลังจากอพยพเข้ามาในประเทศไทยได้ตั้งถิ่นฐานอย่างหนาแน่นในจังหวัดเชียงใหม่คนกลุ่มนี้มีการรักษาอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมผ่านประเพณีรำมะนาวที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสสำคัญของหมู่บ้านคนส่วนใหญ่ดำรงชีพด้วยการทำไร่ทำสวนตามแนวทางการส่งเสริมด้านการเกษตรของโครงการหลวงมีบางส่วนเลี้ยงสัตว์สำหรับบริโภคและจำหน่ายและยังมีชาวบ้านคะฉิ่นบางครอบครัวที่มีความสามารถด้านการทอผ้าลวดลายคะฉิ่นเช่นกระเป๋าผ้า